สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ เยี่ยมชม น้ำตกกวางโจวนะครับ ตลาดน้ำกวางโจวอำเภอหนองปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเป็น น้ำตกแล้วก็ วนอุทยานที่ ยังมีรักษาดั้งเดิมนะครับของความเป็นธรรมชาตินะครับอย่างเช่นอยู่ข้างหลังเรานะครับก็จะเห็นน้ำตกที่สวยงามที่เป็นแก้มลิงนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับตามรอยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วเรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะ นำทุกท่านนะครับ เยี่ยมชมอุทยานน้ำตกกวางโจว เอ๊ะเขาให้แนวตั้งหรือแนวนอนวะ
แนวนอน
แนวนอนใช่ไหม อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราอาจจะมาค่ำนิดนึง เนาะ เพราะว่าเดินทางไกลมากเลยครับ ร่วม1,000 กิโล แอดก็ เหนื่อยมากเลยนะครับ อันนี้เรา อันนี้เดี๋ยวรอ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ใจดีมากเลยนะครับ เพราะว่า ให้มาท่องเที่ยวไอ้ถึงมันเกินเวลานะครับ จนถึง4 โมงเย็นเขาก็จะปิดนะครับ เพราะว่าตลาดจะว่าเริ่มวายแล้วจะวายแล้วนะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ให้เข้านะครับอนุญาตให้เข้า เพราะว่าเราเดินทางมาไกลเขาใจดีมากเลยนะครับ มีตลาดกวางโจวครับ น้ำตกสวยงาม เป็นน้ำตกจริงๆนะครับ ไม่ใช่ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะครับ สวัสดีครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ บริเวณ ตรงตลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นกาแฟ นะครับ กาแฟป่า ขิง เป็นของธรรมชาติที่นำมา เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับของ ชาวบ้านนำมาขาย นะครับ เป็นดอกไม้ เป็นมันแก้ว กาแฟป่า นี่ก็มีนะครับ เป็นภาษากะเหรี่ยงวันละคำ ละเอิงแปลว่าไม่สวย ยิเกะ แปลว่าสวยแปลว่าน่ารัก อุชาแปลว่ามะม่วง อันนี้ไข่ปิ้งนะครับ ไข่ปิ้งหินของชาวกะเหรี่ยง นะครับมันก็จะร้อนนะครับ ฟอง5 บาทอุ้ยเกิดเหรอ อันนี้ปลากดนานะครับย่าง ข้าวช่อง น้ำตาลโตนดนะครับ ก็จะเป็น ของต่างๆนะครับ อันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ตลาดน้ำกลางป่า นะครับ ก็เดินทางมาค่อนข้างไกลพอสมควร อ๋อ เป็นธรรมชาตินะครับ มีร้าน ชิมอาหารพื้นบ้าน อ๋อเป็นตลาดอยู่กลางน้ำ ครับผม ครับเราก็จะไป ชุมชนต่างๆนะครับที่ ใช้สิ่งของ เพื่อจะไป ฝากคนโอ้ อันนี้เป็นครกมองนะครับ โดยใช้กับกังหันน้ำ ตำอะไรตำกาแฟเหรอ เครื่องคั่วกาแฟอ๋อ เครื่องคั่วกาแฟ แบบโบราณนะครับโดยใช้กังหันน้ำ น้ำที่หมุน นะครับ อาหารปลา น้องๆก็น่ารักนะครับ ที่ตลาดน้ำเห็นไหมครับ อาหารก็จะใส่บ้องไม้ไผ่ นะครับ ใส่ใบบัว นะครับ สปา นี่เป็นตลาดน้ำ แสงแดดส่อง นะ เหรอ ครับอันนี้จะเป็นไม้ไผ่ นี่ครับก็จะเป็นตลาด น้ำแบบนี้นะครับ เป็นวิถีชีวิต วิถีดั้งเดิม เดี๋ยวเราไปดู ที่ต่อไปนะครับ ตลาดน้ำกวางโจว เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นนะครับในการทานข้าว ถ้าเรามากินข้าวที่นี่แล้วก็แล้วเนาะ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นลำน้ำเล็กๆแต่ก็มี อันนี้เป็นตลาดน้ำจริงๆสวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้ด้วยจะได้เอาอะไรนะใส่นั่นนะไหม
เห็นอันไหนคะ
ครับอันนี้ก็คือ แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับของ เพชรบุรีนะครับอำเภอ จำไม่ได้ หนองหญ้าปล้องนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็จะเป็น อำเภอ ใช่ นี่ก็เป็น รอบๆบริเวณ นะครับ ตลาด อะไรนะตลาดน้ำกวางโจวนะครับ สมชื่อกับเป็นตลาดน้ำจริงๆนะครับ เพราะว่า อยู่มีแต่น้ำจริงๆนะครับ แล้วก็นั่งอยู่ในแพนะครับ อาหารก็ไม่แพงนะครับ เป็น อาหารชาวบ้านเรา อาหาร แล้วก็ใส่ผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆนี่ก็จะเป็นมุมร้านค้า นะ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ มันยาวอยู่นะเธอ นั่นน่ะข้างในก็มีอีกนะ น้อย พุ่นไปพุ่นอีกอะ ครับอันนี้คือ บริเวณของ อาคาร ไอของ แพนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา เพราะว่าที่เศรษฐกิจโควิดนะครับ นะ ก็จะไปเรื่อยๆเป็นน้ำที่ ไหลมาจากภูเขานะครับ แล้วก็มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ เป็นทางขึ้นนะครับ น้ำเป็นที่น้ำที่ไหลลงมา ครับวันนี้ก็ มอบหมายให้ นี่นะครับ เป็นแม่ค้านะครับ สมมติตลาดวายนะครับ อาจจะไม่มีคน เรามาค่ำไปนิดนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยน นี่ครับ เราจะถ่ายภาพครับ นั่นแหละ นี่ครับ ตลาดน้ำน่านั่งมาก เออนั่งในนั่นแหละ ได้ นี่เราถ่ายภาพนะครับ ทริปนี้เราเก็บภาพร่วมประมาณ 6,000 รูปนะครับ ก็จะมีรูปสองคนนี้ประมาณ 4,980 รูป เราทุ่มเทสุดๆการถ่ายภาพ น่ามาเที่ยวนะครับน่ามาเที่ยวแนะนำให้มาเที่ยวนะครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ จะลงเรือกันแล้วนะคะ เฮ้ย
ปล่อยคือยานเรือ
มันจะโคลงนิดนึง
อยู่ตอนนี้นะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไม่คว่ำไม่เข้า
หนึ่งสอง เอาบอกว่าหนึ่งสองสาม
เย้
<laughs> บรรยากาศเรือ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไปบ่ไหวแล้ว
ระวังความระวังโคลง
เฮ้ยมาออกให้หน่อย
เม่นไปจับ
เร็วเร็ว เร็ว
โอ้ย โอเค รอดแล้วค่ะ
รอดแล้วครับ
<laughs>
ครับนี่เป็น ตลาดนะครับ โครงไก่ ชุดเล็ก350ตะกร้อ ครับผม เที่ยวแล้วครับ